เด้พี่น้องมาละ บ่าวลาวมาละ
ได้อย่างนี้มาฝาก ไป
หนูกับสิ้น หมู
เออพี่น้อง
สิ้นหมูป่า
อ่าหากลับมาไปได้ยังเมื่อไร
ห้ามื้อ
โอ้
อันนี้ผักกูดเคยกินบ่
ว่าบ่ โอ้
อันนี้หน่อไม้
ไปของฝากเพื่อน
ของโปรด
<laughs>
แกงเลยนี่
นี่
โอ้มันต้น
มัน
เห็ดขนมมันต้นกิน
อันนี้
ท่านกำลังคิดว่าเห็ดขนมมันต้น
หวาย
โอ้มีฮอตไวน์
หวายน้องเอสฝากให้
อ่า
บ้านเรามีไว้เนาะ
บัวมันสามแสนบละลายเด้อ
อ่าพี่น้องไงโตโน สปะโตใหญ่เลยนี่ พุ่นละสิคั่วไว้ เข้าตู้ไว้พี่น้องพุ่นละมื้ออื่นพุ่นละจังเสร็จกินเนาะเพราะว่า กับข้าวเขาก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้องเดี๋ยวคั่วใส่ตู้ไว้เนาะ มื้อนี้ก็ ปิ้งห่อส้มพี่น้องห่อส้มหมูห่อส้มหมูป่า ก็มีจ้ามพี่น้องมีจ้ามแล้วก็ตำมักถั่วเนาะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี
ตาโสดตาแดง
เบิร์สุขุสุคนเด้อสบายดียามแลงๆเนาะหลังจากห่างหายไปหลายมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาหาลูกสาวพี่น้องเอ้ย
ตำเอาหน่อยเดียวเนาะ
หยุดปีใหม่เนาะ
กินเยอะ
สี่หาหมากเขาแล้ว
วันนี้มาลิ้นนำลูกสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
สี่หาหมากเขาไปกินตำถั่ว
โอ้กินหมากก็เลือเฟืออยู่
บ่มีแนวกินซื้อจ้ามมากินพี่น้องเอ้ย ซื้อจ้ามมากินกับตำมักถั่วเนาะให้
สบายดีเด้อพี่น้อง
หนาวอะไร
ซัพพอร์ตเพิ่นตำมักถั่ว กินข้าวแลง
สบายดีพี่น้อง หนาวเย็นจะจ่อยละ
เพิ่นเลยกินปีใหม่แล้วพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยจั่งสิกลับไปเนาะ
ค่ำเพราะว่าให้หนาว
ให้ว่าบัวนาวมื้อนี้เนาะ
ใช่ว่าบ่หนาวมื้อใดก็หนาวคือเก่า
จักเถิงปานใดสิเบิดหนาว
เอ้าหนาวหลายคักว่ะ
เบิดนาวค่ะคำเบิดไว้หลายกับคักอีกฮ้อนแห้งอีก
<laughs> ร้อนก็บ่ดีหนาวก็บ่ดี
จมมัดมนุษย์
ฝนตกลิ้นก็ให้อีกเด้อ
<laughs> เออ จักสิเอาจั่งใดดีเนาะ
ตกอะไรกระเดียกกระโดดอีกไหม
แรงก็อ้ายฝนก็บ่ตกแรงก็ได้
อาจารย์มา อือหือแม่ไงก็เบื่อ น้องก็เบื่ออีก
ว่าสิท่าคั่วคั่วหนูนำพ่อพลอยไสแหละเพิ่นยังบ่ทันมาเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อหนูมา ให้คั่วมาให้คั่วให้ แกงกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ฮอด
เพิ่นยังบ่ฮอดเนาะเพิ่นไป
ข้าวแห้งกินก็
ดำเลยขวดขวดนะ
ไปถ่ายคลิปอยู่ทางเหนือพู้นแหละพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันมาเพิ่นไปได้จักมื้อแหละ
ต้องไปบางทีไทยลืมเนี่ยบ่พอ
ฮอดบ่สี่ห้ามื้อหึห้ามื้อก็ ไปวันที่เท่าใดลืม
มิวกี้ก็หิวข้าวแล้วมิวกี้ ไก่ได้องไก่ในตู้นะของเด็กน้อยนะ
ไม่ได้ต้มดอกมื้อเช้าเนี่ยก็กินไปนะ
มื้อเช้านี่ก็บ่มีแนวกินก็ต้มไก่พี่น้องเอ้ยคั่วไก่เนาะ
ตั้งแต่หลายมื้อกูแล้วต้ม
เดียดเด้ปิดดังไว้
คั่วไก่ต้มไก่กิน
ไข่นะ ปิดดังให้ดัง
มันสิดังเถอะ
หอมลายก็ปิดไว้โอเค
อากิน
กินแล้วกี่ก็ได้
หิวข้าวแล้วเมื่อกี้กิน
ช้อนหน่วยน้อยๆเฮ็ดอัน
กินข้าววังวังเที่ยงนี่ก็กินอยู่สองสามคำ
ค่อยบ่ได้กินข้าวเที่ยง ที่จะตำกระปุ้น
จักไปสั่งมันหัวใจบ่หรือไปสั่งตอนก็ลงถูกผักเหลือเกิน
หัวใจกับอิหยัง ลิ้นลิ้นหมูกับหัวใจ
ดิ้นอย่างดิ้นหมู
ไม้ละ สามพัน กีบ ซื้ออยู่คุ้มใต้
เออยายนั่นว่าเราเห็ดขาย
ไม่ใช่ยายอย่างเดียวแล้ว
แต่หันบุรีไผเห็ดนะมันจะขายขนมละ
ไม่ตำห่อมาหุ่ง
มันมีขายของกิน
อันนี้ได้ค่ะ ที่ช่างอันนี้
เสียงอย่างวะกระป๋อง
ทางนี้กำลังตำมักถั่วพี่น้องเอ้ย
คือเสียงหนังเลย
มักถั่วพุ่นแหละเอามาแต่พุ่นเลยพี่น้องเอ้ยมาแต่สวนอยู่
ยุบให้ยาย
เก็บมาแต่
เปิดน้ำดิ
บอก
พุ่นแหละ ริมฝั่งคลองพุ่นเนาะ
ยุบให้ยายเนี่ยกระเป๋าเหลือง
มักถั่วก็ห้าวเบิดแหละ
เป็นกำ
พุ่นแหละถ้ากินข้าวโพดพุ่นแหละบัดนี้ข้าวโพดก็กำลังใหญ่
หักข้าวโพดเหลืองเอามาห่อกาบเป็น
อืม
เป็นขนมแซ่บ
ขนมน่ะเด้เฮ้ยคือจะชื่อเด้
อืมข้อยก็มักกินอยู่ได้แบบนั้น
ก็ชื่อเลยอันก็จะเห็นใครว่าบนคุณเลยแต่ก็จำบ่ได้เอาเปลือกมันห่อจะใส่ถุงเล็กๆน้อยๆ
แล้วถ้ารุ่นบัดมัน เป็นในพู้นแหล้วว่าสิออกมาแบบใดสิมีในหรือบ่
มันจะมีใน
แซ่บแซ่บผักแล้ว
ว่ามันเป็นหมากก็
ห้าอันสิบพันก็จะขายค่ะ
เป็นหมากก็หลายเติบเดะ บ่รู้ว่าหมากสิตึงหรือบ่
หลายอยู่แต่หากว่ามันจะมีในบ่เท่านั้นแหละ
ช่วงบ่จรมาก็โอ้ออกออกผักหลายเลยพี่น้องเอ้ย
ตำน้อยหนึ่งกับ
กำลังส่ำแขนส่ำแขนน้องมิวกี้
อีกลายมืออยู่ดอกจำเป็น
มานอนสามคืนพี่น้องเอ้ยพู้นแหละวันที่ วันที่หนึ่งตอนเช้าพู้นแหละเนาะจั่งสิกลับเพราะว่ามาเหิงก็ย้านเป็นห่วงของปลูกเราแหละพี่น้องเอ้ย เป็นห่วงต้นข้าวโพดเนาะอยู่ปลูกไว้อยู่ตามเดินบ้านนั่นแหละ อย่ามันเหี่ยวมันหยังเนาะบ่ได้รดน้ำและกินปีใหม่นำ
เป็นโทรศัพท์
หมู่นำคู่แล้วพู้นแหละพี่น้องเอ้ยจั่งสิไป ที่จริงแม่เพิ่น ให้หยุดห้าห้ามื้อพู้นเดะห้าวันพู้นเดะแต่ เป็นห่วงของปลูกของฟังเราแหละพี่น้องเอ้ย
กลับไปหอดสกุลทะเลตายพอแห้งจากเนาะมันใหญ่ปลูกเด้หัวง่าย
พากันเฮ็ดข้าวกินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อก็พากันกินหยังซะ
บ่มีสิได้ค่ะบ่ซื้อก็บ่ได้กิน ทำซื้อมาจากตลาดก็กินเทื่อหนึ่งก็เบิดก็บ่มีแนวกิน
อยู่บ้านเราพี่น้องเอ้ยบ่ซื้อก็บ่ได้กินเนาะ หาก็ยากนะพี่น้องเอ้ยจักสิหาหยัง
มีแนวให้หาเนาะ
คุมื้อนี้มีแต่ซื้อกินลูกเดียว เด้พี่น้องมาละ บ่าวลาวมาละ อ๋อสงสัยเพิ่นไปส่งบ่าวพรเนาะ เปิดประตูให้เพิ่นก่อน อ่า ได้อย่างเด้มาฝาก ไป โอ้พลอยใส พลอยใสเห็นพ่อมาแล้ว <laughs> ฮะ
เรามาเบิ่งดูมันยังนี่
ฮะ
พอได้ของฝากกันมาไปเบิ่งดู
ไปเบิ่งดูพี่น้องว่าเพิ่นได้หยังมาเนี่ย อาด
โน โนกับสิ้น
อาดพี่น้อง
หมู สิ้นหมูป่า สบายดีเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยสบายดี
ฮะ เออ หากลับมาไปได้ยักมื้อแหละ
ห้ามื้อ
โอ้
อันนี้ผักกูดเคยกินบ่
ว่าบ่
เอามาพัดกิน
โอ้
อันนี้หน่อไม้
อาดของฝากเพิ่น
ของโปรด
<laughs>
แกงเลยนี่
อันนี้
โอ้
มัน
นี่
มันต้น
เห็ดขนมมันต้นกิน
อันนี้
ท่านกำลังคิดว่าเห็ดขนมมันต้น
หวาย
แซ่บ
โอ้มีฮอตไวน์
หวายน้องเอสฝากให้
เออ
บ้านเรามีไวเนาะ
มีมะพร้าวมาแต่เซโปน
เออ
เอามา
ข้าว <laughs>
แค่พอดีเลยประจัก
มะพร้าวก็มี
มันไม่ไล่ที่เฮ้ย ว้าว
อันนี้
อ่า
ทำไมพอมีอยู่
อันนี้หมูปลาเอ้ยอันนี้ อันนั้นหัวส้ม
ห่อส้ม ห่อส้มยังห่อส้มหมู
ส้มหมู
เออ
กับผสมอันนั้น
กล้วยเน่า
ผสมพาน
สมพาน
พานผสมพาน
<laughs> เออกำลังสิพากันกินข้าวแลงเนาะ
ยังมีเห็ดเลยค่ะ
มา
วันนี้เรามาเพิ่นได้ของป่ามาพี่น้อย หนูยังคือตัวใหญ่แท้นี่
เบิ่งโลหนูเนี่ย
ว้าตะ
ตัวเจ็ดสิบพัน
อันนี้ของ
โอ้
โลเจ็ดสิบพัน
วันนี้เลยพี่น้อยสิคั่วหนูเนาะ ป๊าดพี่น้องเอ้ยโตหนู
วัวมันสามแสนบักละลายหนึ่ง
สบัดโตใหญ่เลยนี่ พุ่นละสิคั่วไว้ เข้าตู้ไว้พี่น้อยพุ่นละมื้ออื่นพุ่นละจังสิเฮ็ดกินเนาะเพราะว่า กับข้าวเขาก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคั่วใส่ตู้ไว้เนาะ มื้อนี้ก็
ล้างหินแห้งสิลูกว่าแม่วิกิน
ปิ้งห่อส้มพี่น้องห่อส้มหมู ห่อส้มหมูป่า
ปานดำเบิด
แล้วก็มีจ้ามพี่น้องเอ้ยมีจ้ามแล้วก็ตำบักถั่วเนาะ
จ้ากินตัวใด
ว้ามันไปคว้านมโดเซาไพ่ทงใหญ่เฮ็ดวันนี้
ปลา
เฮ็ดโลด
นี่นะป้าเขาลามนะ สมพานนี่ตัวนี้
เป็นอะไรแกะบอกแกะ
กินข้าวหลามเบิดถอนหนึ่งก็จะบ่กินข้าวแหละกินขนม
นี่เด็ก
อืม
พร้อม
อีพ่อเขามาเมื่ออื่นนี่ก็สีแกงใส่หนูกว่า
อืม
วายเนาะเออแม่นแม่น
วายเออ
นี่ได้เราเกงวายธนู
เออพอดีเราคั่วไว้แล้วมาคำเรามาก็ให้เราเฮ็ด ให้เราแกงอะไร
บอกละมาแล้วมื้ออื่นกับเราบ่มากันหรอ ข้างในก็แหล่ว่ามัน มันจะผูกทำแบบนี้คือบ่คัก
ใช่บอก
มันเนี่ยมันแก้วบ่เนี่ย
มันแก้วแหล่ๆข้างในมัน
อืม
หวานที่สวยเลย ถูก
ทงละชาวพัน
ผมชาวพัน ผักกูด
เป็นแบบใดผักกูด
บ่เคยกินจักเถื่อบ้านเฮาบ่มี
หึเปิดมึงดูเป็นอะไร บ้านเฮามีขายนะ
บ่มี
นี่แหละเวลาก็เจ้าไปเก็บอยู่ป่าก็เจ้า
อ๋
มันอยู่ตาม
อัน
อ
ป่าตามหยัง
อันนั้น
ตามชายน้ำเหรอวะ
เด้
อืม เจ้า
ตามห้วยตามคลอง
หมักลวกกินกับป่นกับหยัง
ตามแคมลำธาร
อืม
บางทีก็เอาแกงใส่นั่นใส่นี่
เออ
เออ
เห็ดได้เบิด
แกแกงคือสิแซ่บเนาะ
ไปครอบครัวได้อันเฮ็ดหยังกินนี่ผักอันนี้แหละผัก
แกงเซนูแหละ
แกงใส่หนูใส่หยังคือสิแซ่บ
กูดนี่แหละ
อ่ะ
ก็น่าจะแซ่บคือกันนั่นแหละ
เออ
พอดีแหละหนูสองโตก็ไว้แกงเสวายแน่เนาะแล้วก็แบบเห็ดเมนูอื่นแน่ วายก็พอดีแกงวายก็จะไปหาที่นี่ก็
อ๋อว่าเนี่ยเอามาเอ็ด
เออ
เอ็ดเอาให้
เออสมหมูห่อใหญ่เลยสมหมู
สักห่อเท่าไรห่อไง
ทานได้ตัวนี้คิดว่า
สมพานพอ
สมพาน
แดงแดง
อ๋อนี่พานตัวนี้นะตัวห่อน้อยเนี่ย
อาหารป่าทาน
หอดทานเนาะ
อืม
หนูยังหลาย ยามนี่หนูหลายก็เจ้าไปใส่ปั๊บเอา
อืม แม่นเบิ่งทางทางเขาคือสิหลาย
แม่
สัตว์ป่าเนี่ยป๊าดตัวพี่น้องเอ้ยนกหนู
จะได้พ่อเขาออกนา
อันนี้แล้วเห็ดไม่จะพัดเออ
ของเขามีมันกินแล้วพอมันหัวจะมาหมด
มันตัวนั้นยังมันเบิดจากมือ
เอาไหม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
เริ่มน้องกินข้าว
ข้าวส้ม ข้าวส้มพานพี่น้องเอ้ย
ป้าไปใช้เห็ดขนมเหี่ย
ย่องนี่อย่างนั้นนะเจ้าหน้าพยากนะฮะ
ผู้กอง
เก็บเมียนไหม
อืม
กินสิ่งกินขว้าง
ไป
มันจะเค็ม
เก็บเมียน
อืม
เจ้าเดียวกันได้นี่เนาะรสชาติเดียวกัน อยากเค็มนิดหนึ่ง
บอกคนละเจ้าคนละเจ้า
อะไรเข้ม
แม่
นัว
กัน
เขาก็เห็นเค็มนัวพี่ลึกใช่
นัวลึกพี่น้องเอ้ย
เข้มข้นโคตร
อ๋อตัว
อืม
ทำหมูป่า
ข้างหม้อให้ยังเหรอ
ต้มหน่อไม้
ลองมา
อืม
เห็ดก็ได้อะ เห็ดข้าวต้มก็ได้อะหมูฮะ
เออเนาะ
หมูหอยมาฮะ
เออ
แม่
อืม
แต่เราเห็ด
เผ็ดเก่ง
แซ่บบ่
ข้าวต้มอะ
แซ่บๆเนาะ
แม่นเห็นข้าวส้มไหมอะ
อืม
กระเทียมก็เยอะเดี๋ยวสิปั่นเห็ดเลยพอดี
อืม อืม
มื้อเช้าจะห่อได้เนาะ
อืม
มันไม่ต้อง
เออปั่นมากไป
ต้องถึง
เล็กน้อยกินขนมกินข้าวกินข้าวหลามพอแล้ว
อ๋อเห็ดกระดอกกระเดียร้อง
จงไว้อันพอได้กินค่ะก่อน
อืม
เห็ดอันจะกินเอาห่อ
ทีมอยู่บ้านเนี่ยเจ้าของเห็ด
อืมรสเกลือความต้องใส่
อืม
โปดโพ
ทั้ง คือก่อนของเข้มปะนะธรรมดาแซ่บ
มันก่อนแทบเนาะ
อ้อลมหมุนปันลม
เอาแพ้คนมาอยู่ไปเล่นต้องไปฮะ
ดีนะอีนางน้อยอาบน้ำน้ำเจ้านะ
ไป
แล้ว
อันบักผิดพี่น้องเอ้ย
ไปเตเว่นหมี่เพชรยังคาดหมอจะโหลดิ
สมหมู
คะแนนมันบอกบอกเค็มอะไรแต่แค่แล้ว
เออ
รสชาติแบบ ได้เบิดเป็นนัวก็ได้
ลดเกลือลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะ
อืม พริกอันนี้มันอยากกิวเนาะ
อืมฟิว หักเพชร
ดูเนาะ มัน
เอาข้าวจี่เขาฮะ
มันจะมี
อันนี้ไปอาบน้ำตะเวนพี่น้องมันนะ
คอยน้ำเขาเก้าอาบแล้ว เพชรอะไรวะ
ชาวแพนก็ไปชวนใครมา
เอาไว้เยอะ
อืม
มันเบิดไม่เสียบแล้วเอาไว้
อืมไปเถอะ
นั่นไม่บุรีเลยนะ
อืม
ไปเสียบปลาเสียบทาง อ้าวเพชรอะไรบ้างถ้าคนเห็ดเพียงคำมืดกับมาคนบ่ย่านบ่
นั่งเล่นโทรศัพท์
เขาไปไหนมา
ย่านพี่ยัง เปิดไฟสว่าง แต่ย่านไหนเนาะ
ย่านคือเก่าแล้วบ่ ผู้เดียว
มันเดียว
อืมมันไกลคน
นั่นเงินมีหมูไหมครับ
อืมผู้เดียว ไป หมอเอาเที่ยวไปแล้ว
กินข้าวมันพอเขาจะโมงนะ
อืม
มันกิน
อ้าว
มามากินข้าวไหม
กินกินกับป้อนคำหนุ่มคายบ่อาจจะนำลงหม้อดำเนาะ
กินข้าวหลาม
คือแล้วทายแตกออนไลน์เนาะ ลมพัด
เอาแม่พลอย
ผ่านเอายับเอารถผ่าน
พลอย
สอบผ่านเข้ามา
กินข้าวไปไว้
ได้เฉย
บ่เอาบ่
อืมได้เลย
เอาบ่เอาไปเอาข้าวแล้ว ใช่ปะ
แม่นกินแต่นมเนาะ
บ่บ่บ่ เอาบ่
เป็นอะไรอัน
กินข้าวแล้วข้าวน้ำหัวถ่ายเด้อ
เอาเลย
แม่เห็ดสมแป๊บนึง เราจะปั้นไว้
ปิ้งจากตอนใหญ่เลยนะ
ไก่บ่หมู
ใจ
เป็นไง
ชื่อยูทูบเลย ใครเห็น
ภูมิใจเพื่อน
ข้าวนม
ไม่ทานอน
ไม่ใช่เราเนาะค่ะคนอื่นก็จะไปเฮ้ย หนาว
หกโมงมึงเอาแล้วอ่ะตอนทุ่มหนึ่ง
ทำงานงานเลย
เพราะอะไร กินข้าวปะเอากินน้ำปะ กินข้าวเอามา
เฮ็ด
บัดย้อนก็สองหยกมาพี่น้องเลย กินได้หยกหนึ่งเนาะ
กินตำมะขั่ว เก็บกินสนุกเสียดายมันเก็บกินรถเออ
อืมอืม
ทีละมาใส่จานไว้สิไว้ไว้ มันบูมีมันบูมีจากดีแล้ว
กินข้าวแล้วไปหาครัวหนูต่อพี่น้อง ครัวไว้ใส่ตู้ไว้เนาะไว้เห็ด กินมื้ออื่น
ลงเตาเงามือ
อืม เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับปัจจุบันก็จะขอจบคลิปไว้สำนี้ก็เลิกกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ปัจจุบันเนาะสำหรับคลิปนี้กับไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง